โอเคครับ สวัสดีครับนมัสการอาจารย์นะครับวันนี้ อาจารย์ไปเอฟเปิดเริ่มมันนั้นนะ ทำอะไร
คืนเดินจงกรมอยู่ในศาลา
เดินจงกรม
เดิน5 ทุ่ม 6 ทุ่มเนี่ย
ประมาณ5 ทุ่ม 6 ทุ่ม
เออดี
คือดึกแท้
เอาเดี๋ยวผมเนาะ
เนาะ
อ๋อต้องแบบ
ที่เดิน
แต่พลาดได้หรอก
เดินจงกรม
รอเวลาแบบเงียบๆเนาะ
ใช่ก็คือเดินจงกรม5 ทุ่ม 6 ทุ่มจะได้นั่งสมาธิแล้วก็นอน
อ๋อ
ทีนี้ไปแล้วเดินไปแล้วกันรู้สึกว่าอย่างย่างนำหลังเดินเดินนำหลังแล้วหันไปมันเลย ทีแรกก็เป็นแมวนึกว่ามันเป็นแมวเพราะกระรอกมันตัวใหญ่นั่นเลย สีมันออกไอ้สีเทาๆเลยสี นึกว่าแมวก็ย่างนำหลังเลย เดินไปสุดทางเลยหันกลับมาเลยเห็นเป็นกระรอกกระรอกหางยาวนะกระรอก มันก็เลยแล่นเข้าไอ้ ไป หาพระแล้ว
นะ
เด็กไอ้ เด็กก็เลิกนั่นก็เลยหันไปแล้วเอียงไป
อ๋อ อาจารย์ก็เดินจงกรมไปเรื่อยๆ
อ่า
พอเลิกจากจงกรม แล้วก็
เดินไปสุดทางสุดทางก็ไป
อ๋อ ก็เลยเดินเข้า
ครับ หันไปว่ามันก็ย่างนำหลังไปแล้วก็พอไปใกล้ฮอดพระมันก็เข้าไปใต้หาพระ
อ๋อ คือกระรอกนี่ก็ย่างไปย่างมานำอาจารย์แหละ
ว่ามันย่างนำหลังมาย่างนำหลังจากนี้ไปแล้วก็ไปฮอดหานพระมันเข้าหานพระ
อ๋อ
มาพอย่างไปสุดทางก็เดี๋ยวกลับมาพอจะไปเห็นมันก็ พอเห็นมันมันก็ เดินมันก็แล่นเข้าไอ้ หัวแล่นแล้วก็ย่างเข้าไอ้ใต้หานพระ
อ๋อ
ตัวใหญ่หางยาว
ง่ายอยู่ปะ
ก็ยังคิดว่าเอ้ากระรอกนี่นึกว่าแมว
อ๋อ
ทีนี้
แปลกอยู่แล้วก็รออยู่ดู
พอ ก็ยังคิดแปลอยู่ว่ากลางคืนนะแถวนี้มันคือมีกระรอก
5 ทุ่ม 6 ทุ่มมันคือจะมี
แล้วแถวนี้มันเป็นป่านะคือมีกระรอก
5 ทุ่ม ครับ
แล้วก็ แล้วพอเข้าใจให้พระที่จะส่องไฟเบื้องมันนี้กัน ชักมันไปทางไหนเจ้ามันไปทางไหนเร็วว่าเห็น
หาไม่เห็นเลย
บ่เห็น
เอาไฟมาส่องก็บ่เห็นเลยปะ
บ่เห็นไปใส่
ส่องขึ้นไปเทิงก็บ่เห็น
บ่เห็นเอ้าไปทางไหน
แปลกเนาะอาจารย์แปลกว่ะอาจารย์วะ ไม่
และ
มันแปลกแต่ว่าตั้งแต่กลางคืนแล้วมันออกมาทำไม
อืม
เออเพราะกระรอกปกติไม่ออกกลางคืน
อืม
อะไรคะพี่ถิ่น
อ๋อกระรอก
อ๋อกระรอกป่าใช่ไหมคะ
ใช่
บอกป้าแต่ว่าคนเดินจงกรมแล้ว
อาจารย์เดินจงกรมอยู่ในศาลาเลย
นั่นก็บอกคอยอ้อหากินเรื่องขึ้นพวก
อ่า
อ๋อ
กระรอก
ใช่
อืม
แล้วเห็นกระรอกมัน
แต่วันแปลก
เดินตามหลัง
เดินตามอาจารย์แบบ เดินจงกรมอยู่นะเดินจงกรมอยู่เห็นกระรอกอาจารย์ก็ทีแรกก็ไม่ได้คิดว่าเป็นกระรอกก็คิดว่าเป็นแมว
ค่ะ
เออเพราะตัวมันใหญ่เนาะ
ค่ะ
ทีแรกก็คิดว่าเป็นแมวอาจารย์ก็เดินไปเรื่อยสักพักหนึ่งก็เดินเข้าใต้ พระประธาน
อืม
อ๋อ
กระรอกอ่ะเข้าใต้พระประธานอาจารย์ก็เลยพอเดินจงกรมเสร็จ ก็เลยเดินไปส่องดูที่ใต้พระประธานอ่ะ
อืมไม่เจอหาย
ค่ะ
ก็ไม่เจอไม่เห็นอะไร
ไปไหน
หายไปเลย
หายไปเลยประมาณ5 ทุ่มหรือ6 ทุ่มเนี่ย
เมื่อคืนเนี่ยเหรอ
ไม่หลาย
อ๋อเลยนานแล้ว
คืนมาแล้วครับน่าจะเป็น2
อืม
ปีมาแล้วน่าประมาณนี้นะครับ
อืม
อาจารย์ก็เดิน มันแปลกตรงที่ว่ากระรอกมันจะไม่ออกมากลางคืน ปกติมันจะไม่ออกกลางคืนนี่ดึกมากแล้วออกมา
แปลกเหมือนแล้วที่มาเดินตามหลังเพิ่นก็
ใช่แล้วแปลกแต่ว่าที่ว่าเดินตามหลังพระอาจารย์อยู่ตลอดเลยเนี่ยตอนเดินจงกรมอะครับ
ที่นี่มี สัตว์ป่าอะไรไหมครับ
โอเคครับ
มีก็มี ข้างในก็มีหมูป่าไก่ป่า
มีเยอะ
อ๋อ
มี
หมูป่าไก่
สัตว์ป่า
หมูป่าด้วย
ป่า
ใช่หมูป่าเยอะ
ป่าไก่ป่าเยอะไก่ป่า
สัตว์ป่าพวกไก่ป่านี่เยอะมาก
ครับ
ไก่ป่า หมูป่ามี
หมูป่าไก่ป่าเนาะ
ใช่ไก่ป่าเยอะไก่ป่ายังเยอะอยู่
พวกกระรอกพวกอะไรก็มี
กระรอก
กระรอกก็ยังมีกระรอกก็ยังมี
รอบก็มีแต่เคยเห็นกลางวันเห็นแต่ตอนกลางวัน
พวกกระเลนพวก
แต่กลางคืนไม่ค่อยเห็น
กระแตพวกอะไรก็ยังมีอยู่กับวันเนี่ยมี ยังมีอยู่ โอเคครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม
เจอ
ครับคุยกับช่างนะ อาจารย์เปิดเลยครับผมอาจารย์เพิ่นเดินอยู่เสีย
อาสมบัติ นี่เร็ว
เดินอยู่กลางนี่แล้ว
ตรงกลางนี่กลางนี่หรือกลางพุ้น
เออ กลางนี่แล้ว
กลางนี่แล้วสลากลางห้องกลางเลย
ยางไปยางมาโอ้ก็ยางไปยางมานะคนละ
ทำสมาธิไป
นี่แม่นแถวนี้บ่
เออ
อาจารย์เดินสมาธิมั่งนี้บ่ ขึ้นเลย
เต้เหอะ
ฮะ
คือเนื้อบนหมอฟัง
อ๋อหลายคืนแล้วได้หลายคืนแล้วอาจารย์
มีว่าหลาย
อ๋อหลายคืนแล้วครับอาจารย์เดินสมาธิกลางคืนตอน กลางคืนนะครับ อาจารย์สมบัติ
ยางบนยางมา
แล้วเพิ่นเห็นอยู่เสือ
ฮะ
ยางนี่เร็ว
เพิ่นยังลบมามันนี่ก็หอกกันยังนำก้นมันมา
น้ำก้น
เออ น้ำหลังมันมา
ก็
มาได้มันเรียนเอาเตอพระประธานนี้
แลนเฮาเตอร์ภาพประธานนี่
เออ สร้างเหี่ยวเลยไปเยี่ยมเบิ้ง ไปส่องเบิ้งก็เลยเห็นเต็มๆเลย
เห็นเต็มๆเลย
เต็มตา
เต็มตา
สีน้ำเงิน
เออ
ประมาณจะผมอาจารย์บอกอยู่
อ่านไว้
เราไปบอกจะทุ่มตอนทุ่มเรา
มีหรือบ่
อ๋อแต่กลางคืนแล้ว
ไปบอก
บล็อกก็เหาะก็เหาะมาเลยก็
นี่แล้วว่างมันเลี้ยงสามมือนี่ละ
ลงว่างไว้ถามไปละบน
เออ
อ๋อ
หนังเลยบนเบาฟัง
ก็เหาะมันมากขึ้นนะ
อ๋อ อ๋อที่จริงก็เหาะมันมีไปในโลกกลางคืน
เออ
เออแลนหันแล้วบักเที่ยวก็ไปซ่องเบิ้ง
แต่เราเวลา
คือแมว
เรา ทุ่มที่ทุ่มเราก็ไปบอกนะ
เรียเบื้องลือเลยเพิ่นคือบ่แมว
เลยคือ
ที่แรกเพิ่นว่าแมว
เออให้แมวเบอร์มันคือหางยาวนะ
อ๋อ
หางผู้นะเรียกเบิ้งข้างแม่ก็เหาะเพิ่นเบา
หางโอ้โห เดี๋ยวเบิ่ง
อ๋อเพิ่นก็แนมเบิ่ง
เออก็มันก็เหาะกันยางน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อเพิ่งก็จะ ว่าเป็นกระหอก
เอายางน้ำเพิ่นเลย
เพิ่นยางไปพุ่นมันก็เล่นไปมันยางมามันก็เล่นมา
อ๋อ
เราก็จนรู้เจ้าเป็นกระหอก
มันทานมาเล่นมาคุณพระ
มันเป็นแต่คนลูกแท้
เลยเนาะ
เดินจงกรมทำเลยครับเดิ
เออเพิ่นเดินจงกรม
อืมอาจารย์เดินจงกรมสมาธินะครับ
นกรรมฐาน อันนั้นแล้วพญานาค
เดินจงกรมสมาธิแล้วเห็นกระรอกตอนกลางคืน
จะพูดมา เป็นหอกด้วนได้ผ่านทางอ้ายมันมา
อ่า
แต่เวลานั้นเวลาเราไป
กระรอกกระรอกนะครับ
เออ
บอก
เพราะปกติกระรอกจะไม่ออกมาหากินกลางคืนนะครับ
มันแล้วเจอ อ่า
อ่า
เขามาว่าย้ายพระอยู่เดี๋ยวเราส่งเบิ้ง
เอาเพิ่นเห็นตอนกลางคืนเพิ่นว่าเพิ่นยางจงกรมตอนคืน
อ่า ที่แรกอาจารย์นึกว่าเป็นแมวบ่
เออ
อ่าพอมองคักๆเลยมันมีแมว
มันเหม็นแม
เออเพิ่นเบิ่ง
เพราะว่าหางมันยาว
เออเป็น
แมวมันจะหางมันจะ หางจะไม่ยาว แล้วหางมันจะเป็นแบบ เป็นเขาเรียกว่าผมว่าไอ้ขนมันจะใหญ่ใหญ่เนาะเป็นพัวเป็นเปลือนะ
ขึ้นมานั่นน่ะขึ้นมา
แล้วสุดท้ายแลนเขาเจอ
อ๋อสุดท้ายวิ่งเข้านี่ วิ่งเข้าใต้พระประธาน
มาดูข้างนี้ มาเบิ่งข้างนี้อย่างนี้
มาส่อง
อาจารย์ย้ำไปเลยส่องอะ มาทำนี้
เลขตือกุล
อ๋อ
มันเป็นเลขเลย
อาจารย์นี่ยังเบิ่งอยู่บ่ตอนนั้นที่ว่าเพิ่นได้เว้าเพิ่นยังมาเบิ่ง เพิ่นก็แน่เบิ่งซื่อ ยางเข้ามานี่
แลนเอานี้
เดี๋ยวเขานี่หีเลยเพิ่นบอก
เลย
แดนเท่านี้เลยเลย
เออมันก็เฮาหันแล้วก็
หีเลยมันส่งเงินกุลพระหีเลยเพิ่นบอก
โอเคครับส่องอยู่ในนี่ครับ วิ่งกระรอกวิ่งเข้ามาในฐานพระประธานนี่ครับ
งานอยู่เลยเมา
โอ้โหเอา นะครับ ใต้พระประธานนะครับ
นี่
นี่ครับ
พระอาจารย์มาเยี่ยมมึงก็จักไปซิเลยนะ
อ๋อเพิ่นก็มาเยี่ยมเมืองเยี่ยมเมืองตอนกลางคืนนะบ่
เออคืนมีด
อ๋อตอนกลางคืนอาจารย์ก็มาส่องดูนะครับ หาไม่เจอนะครับ
เจอแต่อันนี้
เจอแต่แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ใช้ วิจารณญาณนะครับผมนะครับ
เราไม่เจอแต่เจอแต่แบบนี้
ครับ คือท่านอาจารย์ก็เดินสมาธินะครับ กลางคืนเนี่ยเดินจงกรมสมาธิ ก็เห็น กระรอกนะครับอาจารย์ก็ ยืนดูแบบ คือเดินไปกระรอกก็ เดิน เดินข้างๆเดินข้างแต่ แม้ว่าไอ้กระรอกมันเหม็นแลนอยู่เทิงๆมีบ่
อยู่ที่ดิน
ฮะ
อยู่ที่ดีจำเดียว
อยู่ที่ดินน้ำเดียวพุ่นบ่
เออ
อ๋อ
แล่นมาแล้วก็ ยางมัน
อยู่ข้างๆเดินอยู่ข้างๆอาจารย์เลยครับ อาจารย์สมบัตินะครับ โอเคครับ พอสักพักหนึ่งก็ ขึ้นมาใต้พระประธานก็หายเลยนะครับ หายเลย อาจารย์ก็นึกว่าไปมุดอยู่ตรงไหนก็ส่องหาก็ไม่เจอก็เจอแต่ตัวเลขครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม